นะครับ สวัสดีนะครับผมวันนี้นะฮะก็จะมา รีวิวนะฮะรุ่น เลื่อนยศศิษย์ ทบนะครับผม อันนี้เป็นกล่องนะครับ ก็จะเขียนว่าเลื่อนยศศิษย์ ทบ ก็ กล่องจะเป็นออกสีฟ้าครามหน่อยนะครับ หน้าตาเหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยจะเป็นรายการจองนะครับพอดีเพิ่งจะได้มาแล้วก็ลองแล้วก็แกะลุ้นเลขนะครับ อันนี้ก็จะมาเป็นแบบ ลายธงชาตินะครับ ลงยาสวยงามนะฮะอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเป็นแบบเต็มองค์ หน้ากากนี่ไม่แน่ใจว่าหน้ากากชุบทองหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีไก่คู่หนึ่งแล้วก็ มีชื่อหลวงพ่ออยู่นะครับ งานค่อนข้างจะละเอียดนะฮะเวลา ลงยาไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะครับวันนี้สวยงามเลยแล้วก็คุยพื้นด้วยเนาะด้านหลังก็จะเป็นพัดยศนะครับแล้วก็มียัน2อันแล้วก็ มีเขียนว่าทบด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจเล็กๆอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ แล้วก็อันนี้ เป็นโค้ดอะไรสักอย่างโค้ดวัดหรือเปล่า แล้วก็มีเลขอยู่ตรงนี้นะฮะ1463อันนี้ก็จะเป็นโค้ดขององค์นี้นะครับ ก็ รุ่นนี้ที่มารีวิวก็เพราะว่า สั่งจองไว้นะฮะแล้วก็ เห็นว่าลงยาสีสวยดี แล้วก็ราคายังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับก็ สามารถจับจองได้นะครับ อันนี้จะเป็นรายการจอง รายการที่8นะครับจะเป็นลายธงชาติ สีแดงหลัง สีแดงซึ่งต่างจาก อันก่อนหน้านี้ก็คือ ลายธงชาติน้ำเงินหลังน้ำเงินนะครับ โอเคอันนี้จะมาแกะสดๆเลยลุ้นเลขกันนะฮะว่า จะได้เลขสวยๆหรือเปล่าไป โอเค โอเคจมูกเต็มลงยาสวยนะครับ มาดูเลขกันเถอะ เลขที่ โอ้โหอะไรเนี่ย อะไรวะ 748นี่ นึกว่า789ถ้าออกจากนอกถุงแล้วน่าจะสวยมากกว่า นี่ฮะใช่ถุงมันเป็นรอยเยอะนี่ นอกถุงแล้วสวยกว่าเยอะเลย ดูดิฮะ อย่างกับเนื้อเงินอันนี้อัปปาก้านะครับผม นี่ฮะลงยาแบบ ไม่เลอะเลยสวยเลย กระหนกก็สวย ข้างหลังก็ สวยงาม ก็เพิ่งได้มาก็เลย มาแกะลุ้นให้ดูว่า ลุ้นเลขให้ดูว่าองค์จริงสวยขนาดไหนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็คงจะเอาไปลงประมูลแล้วนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม ก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณนะครับ ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ